คลิปนี้ก็จะต่อจาก EP ต้มหมี่นะจ๊ะ คือว่าละเนาะ มันเป็นวัฒนธรรมของคนเกาหลีหั้นนะ หลังจากที่กินข้าวแล้วแล้วก็จะพากันไปย่างเลาะ ช่วงนี้ดอกไม้หลายๆสายพันธุ์ก็จะเบ่งบานไปตามฤดูกาล จะเฮ็ดให้เฮาเห็นดอกไม้หลายๆชนิดที่สีสันบ่คือกัน ช่วงฤดูซัมเมอร์จั่งซี้ก็คือคนเกาหลีจะมักขี่รถถีบเลาะ ดังนั้นเวลาที่เฮาย่างตามทางก็ระวังแหน่เด้อ ข้อยละมักความเกาหลีเกาใจบ่อนนี้ละ มีกำแพงอยู่บ่อนใดก็จะมีฮูปอยู่บ่อนนั้น พอแต่พากันย่างมาบ่อนนี้นะ กลิ่นดอกไม้ก็คือหอมหอม ดอกไม้ตัวนี้นะหอมแท้หอมว่า โอ้ มาฮอดบ่อนนี้ข้อยลืมบอกกับทุกคนว่า สถานที่ที่พวกข้อยจะพากันไปย่างเลาะในมื้อนี้นั้นก็คือไชน่าทาวน์ ซึ่งในการที่เฮาจะไปไชน่าทาวน์นั้น พวกข้อยหั้นจะขี่รถไฟใต้ดินไป แล้วแต่ความสะดวกสำบายของแต่ละคนหั้นเนาะ บางคนเขาเจ้าก็จะขี่รถแท็กซี่ บางคนเขาเจ้าก็จะขี่รถเมล์ไป บางคนก็จะเอารถส่วนโตไป แต่ว่าพวกข้อยมันคนตุ้ยพีหั้นนะ ก็จะพากันย่างเอา คันหากว่าบ่ย่าง บ่ออกกำลังกายอีหยังแด่ บ่โดนนี่เป็นงูเหลือมแท้ใด๋ พวกข้อยสองคนนะ การสัญจรอยู่เกาหลีก็คือสะดวกสำบายแฮง โดยเฉพาะรถไฟกับรถเมล์ก็คือง่ายแฮง มีแต่ใส่คีย์การ์ดหั้นติ๊ก แล้วก็แล้วเลย ซึ่งข้อยจะพยายามอธิบายสั้นๆให้ฟังเด้อ ขาเข้านี่นะ เฮาจะต้องวางเงินมัดจำหั้นซะก่อน ก็คือที่ข้อยใส่การ์ดหั้นติ๊กมื้อกี้นี่ละ เขาเจ้าก็จะหักเอาวงเงินในการ์ดของเฮาหั้น เมื่อเฮาฮอดจุดหมายปลายทางที่เฮาจะออกแล้วนะ แล้วเฮาก็จะต้องติ๊กการ์ดหั้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบ่อนขาออกหั้นนะ ก็จะมีบ่อนติ๊กการ์ดคือกับมื้อกี้นี่ละ คือกับขาเข้าหั้นละ แล้วมันก็อิงตามระยะทางอีกได๋ของรถไฟใต้ดินที่มันจะไปฮอดบ่อนใดแด่หั้นนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าบัตรขาออกของข้อยหั้น ข้อยจะได้จ่ายเงินอยู่เท่าใด ถ้าหากว่าแม่นไผมีกล่องยาดมติดโตอยู่แบบนี้ ซึ่งก็จะบ่งบอกได้เลยว่าถ้าบ่แม่นคนไทยก็คือคนลาว และข้อยก็คือคนลาวคนหนึ่งที่มักแฮงยาดมหั้น ดมอยู่ซั่น คือว่าละเนาะ ของมันต้องมีติดโต และนั่งท่าอีกบ่โดนเท่าใด รถไฟใต้ดินก็มาฮอดแล้ว พอแต่เข้ามาในนี้มีบ่อนนั่งก็คือนั่งบ่อนไผบ่อนมันเลย ข้อยบ่ฮู้ว่ามีไผเป็นคือข้อยบ่ เวลาที่ขี่รถไฟกับรถเมล์นะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะอึดอัดแฮง โดยเฉพาะที่บางเทื่อแบบคนอยู่ในรถหั้นหลายๆคนหั้นนะ อึดอัดขนาด ซึ่งอาการที่จะเกิดขึ้นในวินาทีนั้นก็คือบ่วินหัวก็ปวดฮาก เว้าความมืดซะ ข้อยก็คนบ้านนอกหั้นนะ มาฮอดตอนนี้ก็คือพวกข้อยหั้นมาฮอดไชน่าทาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า มื้อนี้ท้องฟ้าก็คือแจ่มใสดีขนาด ไป บัดนี้เฮาไปลุ้นกันว่าขาออกของข้อยนั้น ข้อยจะได้จ่ายเงินค่ารถไฟใต้ดินเท่าใด เห็นบ่ เห็นตัวเลขหั้นบ่ ก็คือ 4,000 วอน รวมกับของพ่อบ้านของข้อยก็คือ 8,000 วอน พอแต่มาฮอดอะเนาะ เห็นดอกไม้บ่ได้ แม่จะต้องไปแนบแนมแหน่จักหน่อยหนึ่ง สีสันน้องแต่ละดอกก็คืองามงาม เสียดายที่น้องอ้าวแห้วแม่ทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ก็คืออากาศฮ้อนๆ ความว่าอากาศฮ้อนก็คือ 15 องศา ພຸ້ນນາ. ນີ້ເຫັນປະຕູທາງເຂົ້າໂຕນີ້ບໍ່? ອັນນີ້ລະເຂົາຈະເອີ້ນວ່າໄຊນາທາວນະ. ບອກໄດ້ເລີຍທຸກຄົນ ບໍ່ຈຳເປັນທີ່ຈະຕ້ອງໄປປະເທດຈີນເລີຍ ມາຮອດບ່ອນນີ້ກໍສ່ຳວ່າແມ່ນມາຮອດປະເທດຈີນແລ້ວ. ຖ້າຫາກວ່າໃຜໄດ້ມາທ່ຽວອິນຊອນນະ ກໍຄືຕ້ອງມາໃຫ້ໄດ້ເລີຍບ່ອນນີ້ນະ. ຖ້າຫາກວ່າເຮົາໄປຫາລາຍຊື່ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຂອງເມືອງອິນຊອນນະ ກໍຈະເຫັນລາຍຊື່ຂອງໄຊນາທາວຫັ້ນຕິດອັນດັບຢູ່ໃນນັ້ນນຳ. ເຊິ່ງບ່ອນທ່ຽວບ່ອນນີ້ນະ ກໍຈະເປັນບ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າມາຍ່າງເລາະຊີ້ນະ ກໍຈະມີຮ້ານສັດປຸມເປົາ ຮ້ານຫຼິ້ນເກມ ຮ້ານຄີບຕຸກກະຕາ ແລ້ວກໍຈະມີຮ້ານນ້ຳອ້ອຍນຳ ແລ້ວກໍຈະມີຮ້ານຖັງຫູລູ ແລ້ວກໍຮ້ານຂາຍຂະໜົມຈີນ ລວມເຖິງຄາເຟ ແລ້ວກໍຮ້ານອາຫານຈີນຕ່າງໆ. ແລ້ວກໍຈຸດແລນມາກເນາະ ກໍຈະມີຮ້ານໃຫ້ເຊົ່າຊຸດກີເຜົາ ຫຼືວ່າຊຸດປະຈຳຊາດຈີນຫັ້ນນະ ຊຸດອາໝວຍຫັ້ນລະ. ເນື່ອງຈາກມື້ນີ້ມັນວັນເສົາວັນອາທິດເນາະ ຄົນກໍຈະຫຼາຍຫຼາຍ. ເບິ່ງແຕ່ພໍ່ບ້ານຂ້ອຍກໍຄືຢືນອຶ້ງທຶ່ງສຽວກັບຄົນ ກໍຄືຄົນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ. ຄົນທີ່ຜ່ານໄປຜ່ານມານີ້ກໍຈະມີຄົນຫວຽດ ຄົນຈີນ ຄົນຕ່າງປະເທດ. ເຊິ່ງຮ້ານຂະໜົມຮ້ານນີ້ກໍຄືຄົນຫຼາຍຕະຫຼອດ ຕໍ່ແຖວກັນຊື້ເອົາແທ້ເອົາວ່າ. ແຕ່ຖ້າຖາມວ່າແຊບບໍ່ ຂ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງລະບໍ່ຄ່ອຍມັກ ເພາະວ່າມັນແຂງ. ດຽວຂ້ອຍຊິພາມາເບິ່ງຮ້ານຂາຍກະແລັມຂອງຄົນຕຸລະກີຮ້ານນີ້ນະ. ເບິ່ງລາວຂາຍກະແລັມກໍຄືຢອກເດັກນ້ອຍຂະໜາດ. ໃຫ້ແມ່ບັກຫຼ້າ ໃຫ້ເກືອກລົງຫັ້ນໂລດນາ. ບັກຫຼ້າ ເທຄວັນໂດທີ່ໂຕຮຽນມາຫັ້ນອອກມາໃຊ້ທະແມ້. ແຕ່ວ່າພໍ່ໃຫຍ່ອັນນີ້ລາວຊ່າງກວນເດັກນ້ອຍເວີຍ. ເບິ່ງງ່າຍໆກໍຄືມັນເປັນຈຸດຂາຍຂອງຮ້ານລາວຫັ້ນນາ. ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ກໍຄືເດັກນ້ອຍຕໍ່ຄິວກັນຊື້ກະແລັມຮ້ານລາວກໍຫຼາຍໆຄົນໃດ໋. ດຽວເຮົາມາຖ້າລຸ້ນກັນວ່າບັກນ້ອຍໆນີ້ມັນຈະໄດ້ກິນກະແລັມຕອນໃດ. ລາວກວນບັກນ້ອຍໆນີ້ບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 2 ຫາ 3 ນາທີ. ມື້ໜຶ່ງຕົກສະເລ່ຍລາວໄດ້ຂາຍກະແລັມຈັກອັນວະ?